Channel สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มูลไส้เดือนนะคะ จากที่ หลายๆคนสอบถามกันมาว่ามูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่เค็มจริงหรือไม่ โชว์ก่อนนะคะว่าฟาร์มไส้เดือนของเราที่นี่เป็นแบบเปิดนะคะ แบบเปิดก็คือทำอย่างนี้ค่ะ ไม่มีกระมังนะคะ เพราะเราต้องการให้เขาอยู่แบบ เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ไม่ร้อนค่ะ แบบนี้เขาจะเย็นอยู่ได้ เราไม่อยู่สวนเขาก็อยู่ได้ เราไม่รดน้ำและไม่ให้อาหารเขาเป็นเดือนสองเดือนเขาก็อยู่ได้ นี่คือ bedding เพิ่งแช่เมื่อเช้านี้ bedding ก็แค่แช่2วันก็คือจบ เหตุผลที่ต้องมานั่งคุยวันนี้คืออยากมาเคลียร์ค่ะ เพราะว่ามันมีคำถามหลายคนที่ไปอบรม เรื่องมูลไส้เดือนมา แล้วก็กลับมาย้อนแย้งถามว่า มูลไส้เดือนใส่เยอะไม่ได้ เพราะเขาเป็นปุ๋ยร้อนแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เค็ม จริงๆนั้นก็คือบอกว่าไม่ใช่ มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่สูตรที่จะใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมีคือ 15 15 แล้วก็ 15 ฉะนั้น เราก็ใส่ได้เท่าที่เราอยากใส่ ใส่ได้เท่าที่เรามีทุน ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่เย็นนะคะ เนื่องจากว่ามูลสัตว์ต่างๆ ที่เคี้ยวเอี้ยงกินหญ้าเป็นอาหารเนี่ยเขาจะ ถ้ามูลสดๆอะไรไปใส่ต้นไม้ใส่โคนต้นไม้ก็คือเขาก็จะร้อน แต่เราก็เลยเอามา ทำการ renovate มูลสัตว์นั้นเหล่านั้นใหม่ก็คือเอามาให้ไส้เดือนย่อย ก็คือมาทำ bedding เหมือนเมื่อกี้นะคะที่ให้ดู เสร็จแล้วพอ bedding เย็นปุ๊บก็ให้ไส้เดือนทานให้เดือนทาน พอไส้เดือนทานแล้วเขาก็จะขับถ่ายเป็นมูลออก แล้วเราก็เอามูลตรงนั้นนะคะมาเป็นปุ๋ย ซึ่ง ส่วนตัวกบเนาะส่วนตัวที่ฟาร์มเนี่ยก็ใช้ก็คือ ใช้ใส่ข้าว ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันโคนแล้วก็กบจะใส่เยอะมาก แต่ทั้งหมดที่พูดมา คือจะบอกว่าตอนนี้ไม่พร้อมที่จะขายนะคะ เพราะว่าการแค่ผลิต ก็ ผลิตจะไม่ทันใช้ของเอง เพราะว่ากบก็มีหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำฉะนั้นก็คือแค่จะแนะนำว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์เยอะ แล้วก็เหมาะมากที่จะทำปุ๋ยมูลไส้เดือน ใช้กันเองนะคะของกบนี่ทำไม่ว่าจะเป็นทำตุ้มตอนนะคะกบก็จะใช้ มูลไส้เดือนเนี่ยเป็นส่วนผสม ในขุยมะพร้าวที่จะทำให้รากเดินดี การเพาะผักสลัดหรือเพาะผักที่อ่อนๆเนี่ยค่ะกบใช้ทั้งหมด ฉะนั้นกบถึงมั่นใจและบอกได้เลยว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนไม่ใช่ปุ๋ย ร้อนหรือปุ๋ยเค็ม เขาเหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดพันธุ์ เหมาะสำหรับทำตุ้มตอนรากเดินดีนะคะ ฉะนั้นถ้ายังไม่ศึกษายังไม่ใช้จริง อย่าเชื่อข้อมูลที่ โดนใส่มานะคะทำไมปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ซื้อมาจากที่อื่นแล้วมันเค็ม อันนี้เรามาคุยกัน ต่อ ตัวต่อตัวได้ที่ฟาร์มแล้วกันมาดูของจริงก่อนแล้วค่อยไปตัดสินทฤษฎีที่ตัวเองได้เรียนมาดีกว่านะคะบ๊ายบายค่ะ